สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับ วันนี้ช่างแหล่ปทุม จะพามาดูวิธีการแก้ปัญหา ไฟท้าย Honda Wave ร้อย เอส เปลี่ยนหลอดไฟท้ายใหม่ แล้วไม่ติดครับ สาเหตุเกิดจากอะไรบ้างมาดูกันครับผม ก่อนอื่นผมก็ได้รื้อชุดเฟรมออก ทั้งคันนะครับผม ดูว่าสายไฟตรงไหนมันช็อตมันขาดครับผม อ่า ตัวนี้ไฟเลี้ยวก็ไม่ติด ไฟท้ายก็ไม่ติดนะครับ อ่า ส่วนมาก สายไฟจะขาดตรงนี้ครับ ตรงด้านหลังนะครับผม เพราะว่าเขาแตะกับโครงพวกนี้ อันนี้จะเป็นพวกสาย เกี่ยวกับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับผม ถ้าไม่ติดก็มาต่อตรงนี้นะครับผม เพราะว่า ตรงนี้มันจะดิ้นได้ครับ ขี่ไปมันกระแทก แล้วก็เกิดอาการ ร่อนของ ยางหุ้มนะครับผม แล้วก็ช็อต แล้วก็ขาด ถ้าต่อสายไฟแล้วยังไม่ติดนะครับผม ให้มาดูตรง ที่หน้าแปลนทองเหลืองนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าเป็นทองเหลืองมันจะยืดหยุ่นได้ครับผม ใช้ไปนานๆมันจะยุบเข้าไป ให้เราเขี่ยหน้าแปลนทองเหลืองออกมาเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ใส่หลอดเข้าไป แล้วก็มันจะติด ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม วิธีเช็คสายไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็ มาดูที่สายแล้วก็หน้าแปลนทองเหลืองตัวนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม